ครับ สวัสดีครับคุณม่อนและแฟนรายการครับ
ค่ะ ในส่วนของทางด้าน เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ในช่วงนี้ก็ยังวิ่งกันมาโดยตลอดนะคะ ยังมองแนวต้านที่เท่าไหร่คะ
ก็ยังมองแนวต้านแถวๆเดิมนะครับเอ่ออยู่ที่
ค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบสามบวกลบครับ
เซ็ต ห้าสิบ นะคะ แนวต้านระดับเดิมนะคะ
ครับเพียงแต่ว่าอาจจะเจอแรงเทขายนะครับ แถวแถวเจ็ดร้อยสี่สิบสองบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือคือไฮไฮเดิมครับ
ค่ะ อ๋อ อาจจะเจอแรงขายตอน หนึ่งเจ็ดสี่สอง นะคะ
ใช่ครับอาจจะมีแรงขายมาวิ่งมาตอนที่ราคาพยายามลากขึ้นอาจจะถูกแรงขายเทลงไปซึ่งนักลงทุนรายรายย่อยทั่วๆไปอาจจะเข้าไปเก็งกำไรในสัญญา short นะครับที่ประมาณ ห้าจุดหรือหกจุดนะครับอาจจะได้กำไรในในจุดนั้นในสัญญา short นะครับในส่วนสัญญาถ้าเกิดเข้าตั้งแต่เมื่อวานก็วันนี้ก็น่าจะได้ประมาณสิบจุดนะครับบวกลบครับ
อ๋อ เมื่อวานก็สัญญาณให้ให้ให้เข้าสัญญาลองใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่คุณม่อนถามผมครับว่า
อ๋อค่ะ
เออตกลงจะเข้าดีไม่เข้าดีผมก็คำนวณอัตราส่วนของ
อืม
reward and risk ให้ดูนะครับว่า
ใช่ใช่เนาะ
reward ในฝั่งของการเข้า long จะมีมากกว่า risk ในฝั่งเข้า long ค่อนข้างเยอะในการถือ long ก็ยังได้เปรียบอยู่ครับ
อ๋อ ถ้าใครตามคุณธิติเมื่อวานก็ได้สิบจุดแล้วนะคะ
อ่าใช่ครับ
อืม ทำไมดิฉันฟังแล้วไม่ได้กับเขาเลยเนี่ย <laughs> ค่ะ
แต่คุณม่อนจะผมไม่ได้เล่นครับคงคงแต่
ก็จัดรายการอยู่กับคุณเนี่ย
หา
จะไป
อาจจะหาสิ่งดีพยายามหาสิ่งดีๆมาให้แฟนรายการตลอดเวลา
ฝากดิฉันด้วยนะคะ คุณธิติคะ
ได้ครับยินดีครับ
อืม ค่ะ ค่ะในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ เองวันนี้นะคะ ล่าสุดเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาเกือบ ยี่สิบ นาทีตอนนี้ยืนที่ระดับ เจ็ดสามห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ
ครับ
ค่ะเป็น
ก็ถ้าเกิดในแนวคิดผมนะครับพรุ่งพรุ่งนี้เหตุการณ์ของการเกิด เซ็ต ห้าสิบ นะครับจริงๆแล้ววันนี้เราเรียกว่าเป็นสัญญาณ
ค่ะ
sideway นะครับจริงๆเราคาดการณ์สัญญาณ sideway ได้ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับเพราะถ้าสังเกตจะสังเกตว่าหลังจากที่ตลาดตลาดเปิด
ค่ะ
gap แล้วนะครับทางระบบ เอส เอ็ม เอส เราก็มีส่งสัญญาณให้นักลงทุนหรือ member เนี่ย take profit ไปก่อนเลย
อ๋อเหรอ
take some profit เพราะเราคาดการณ์ว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ยนะครับตัวตลาดอาจจะอาจจะย่อตัวหรือว่า sideway โดยไม่เคลื่อนที่ไปทางทิศทางใดทิศทางหนึ่งดังนั้น
อืม
การ take profit ไปก่อนก็คือเป็นการนำเงินเนี่ยไปหมุนเวียนใช้จ่ายอย่างอื่นก่อนน่าน่าจะ safe กว่าครับ
ค่ะ ค่ะ วันวันนี้ก็เลยจะแนะนำลักษณะไหนนิดหนึ่งค่ะ
ถ้าเกิดเป็นผมนะครับจะรอเข้า long ถ้าแต่ผมไม่มีอะไรเลยนะครับผมจะรอเข้า long แถวแถวราคาอยู่ในช่วงเจ็ดสามศูนย์ถึงเจ็ดสามสองโดยประมาณ
อ๋อ เจ็ดสามศูนย์ถึงเจ็ดสามสองนะคะ
ครับแล้วผมก็จะไป
ก็
take profit แถวแถวเจ็ดสี่สองไปก่อนครับ
อ๋อ แล้วไปปล่อยสิบจุดอีกเนาะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่ะคุณ
ก็จะไปปล่อยแถวแถวนั้นนะครับซึ่ง ตอนที่ราคามาปะทะถ้าในอนาคตราคาวิ่งเข้ามาปะทะแนวต้านที่
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สองเนี่ยผมจะคาดการณ์ได้ว่าเขาจะไปถึงเจ็ดห้าสามหรือไม่หรืออาจจะไปไม่ถึงเราจะคาดการณ์ได้เลยครับ
ค่ะ อืมตัวนี้ระยะเวลาภายในปีนี้หรือเปล่าคะ เพราะว่าซีรีส์ Z จะหมดอายุสิ้นเดือนธันวาแล้วนะคะ
ก็ ก็คงได้มั้งครับเพราะว่า น่าน่าจะถึงนะครับน่าจะถึง
อืม ก็อีกสองสัปดาห์
พอดูพอดูรูปแบบมันมันการอัตราการขึ้นอัตราการเร่งในฝั่งขึ้นเนี่ยมันก็จะเร็วเร็วเร็วกว่านะครับเพราะนั่งเร็วยัง ยังรักษาภาพของการขึ้นขึ้นเอาไว้อยู่ นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คงคิดว่าภายในปีก็ก็น่าจะเห็นนะครับที่เจ็ดเอ่อเจ็ดห้าสามบวกลบครับ
อาจจะสัปดาห์นี้ก็ได้เนาะอืม
เป็นไปได้ครับ
อืม
อาจอาจจะ เด้งขึ้นไปแถวเจ็ดห้าสามหรือบวกลบเนี่ยแล้วก็อาจจะมีแรงแรงเทขายออกมาบ้างนะครับต้องต้องเรียนให้ทราบ
ค่ะ
คือทุกครั้งที่เวลากราฟมันวิ่งไป ถ้าแนวต้านหรือแนวรับถ้าแนวต้านเนี่ยจะมีแรงเทขายออกมาถูกไหมครับ
อืม
ตัวนักลงทุนเองก็ต้องตัดสินใจว่าจะยังคงถือสัญญา long อยู่หรือว่าจะ
ปิด
ปิด long แล้วก็เปิด short หรือว่าจะเปิด short ควบคู่กันไปนะครับก็ก็ก็แล้วแต่แนวความคิดครับ
อืม แล้วแต่กลยุทธ์เนาะคะ
ใช่ครับแต่ผลสุดท้ายคือทำไงก็ได้ให้ได้เงินครับ
<laughs> คุณธิติตอนจบต้องได้เงินนะคะ ห้ามเสียหรือขาดทุนใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับจริงๆมันมีวิธีการในการเทรดเยอะแยะมากมายนะครับ
ค่ะ ก็แล้ว
เพลินเพลินเอ่อมีนักลงทุนถามถามถามผมเยอะนะครับเกี่ยวเกี่ยวกับตัวตัวหุ้นนะครับ
ค่ะค่ะ อืม
เพราะตอนนี้มี นักวิเคราะห์หลายท่านก็เริ่มมาวิเคราะห์หุ้นกันนะครับผมอยากจะให้ข้อมูลนิดนึงครับก่อนที่เราจะใช้ข้อมูลในการวิเคราะห์หุ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมอยากจะแนะนำนักลงทุนรุ่นใหม่นะครับ
อืม
เวลาเราจะดูหุ้นสักตัวหนึ่งสมมติมีนักวิเคราะห์แนะนำหุ้นสักตัวหนึ่งนะครับให้ให้เราเล่นเนี่ย ให้ให้ลองเปิดกราฟรายหนึ่งชั่วโมงดูนะครับ
ค่ะ กราฟรายหนึ่งชั่วโมง
ในหุ้นตัว หนึ่งชั่วโมงครับ
ค่ะ
จะไม่จะเป็นกราฟโดยใช้ candlestick หรือว่า bar chart ก็ตามนะครับ
ค่ะ
ถ้าหุ้นตัวนั้นนะครับหุ้นตัวที่เขาแนะนำเนี่ย
ค่ะ
มีสภาพคล่องต่ำคำว่าสภาพคล่องต่ำหมายความว่าเราถ้าเราเปิดในหนึ่งชั่วโมงเราจะเจอหุ้นตัวนั้นเน่ะเป็นคล้ายๆเครื่องหมายลบ
ค่ะ ค่ะ เครื่องหมายลบ
ถ้าเป็นเครื่องหมายลบในหนึ่งชั่วโมงนะครับก็แสดงว่าในหนึ่งชั่วโมงหุ้นตัวนั้นมีการซื้อขายกันแค่ราคาเดียว
อืม ค่ะ ค่ะ ดีจังเนาะ
การที่ซื้อขายราคาราคาเดียวหมายว่าอะไรครับหมายถึงสภาพคล่องต่ำแล้วมันถามว่ามัน
ค่ะ
ทำไมมันถึงต้องมองในนี้เพราะว่าถ้าสภาพคล่องต่ำปุ๊บแน่นอนครับเวลาเราเล่นขึ้นน่ะเวลาขาขึ้นน่ะแน่นอนเราอาจจะได้กำไรถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีแรงเทขายลงมาปุ๊บเนี่ยหุ้นที่สภาพคล่องต่ำเนี่ยเนื่องจากคนที่เล่นกราฟจะทราบอยู่แล้วว่าการปรับตัวขึ้นเนี่ยมันจะช้ากว่าการปรับตัวลง
ค่ะ
ฟังดีๆนะครับการปรับตัวขึ้นจะช้าการปรับตัวลง
ค่ะ
ดังนั้นหุ้นที่มีสภาพคล่องต่ำเวลาเขาถูกแรงเทขายมาปุ๊บเนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่ที่เคยได้กำไรเนี่ยส่วนใหญ่จะขายไม่ทัน
ค่ะ
ทำให้พบกับภาวะขาดทุนได้นะครับคือต้องขายขาดทุน นั่นก็ก็ฝากให้ระวังในจุดนี้นะครับอย่าอย่าพยายามไปเล่นกับหุ้นสภาพคล่องต่ำมากนะครับ
ต้องต้อง ค่ะดีค่ะคุณธิติ มีมีหลักสูตร เอ่อให้วิชาตัวนี้ไหมคะ
ในหลักสูตรก็มีนะครับมีมีบอกไว้ว่าการประเมินหุ้นเพียงแต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดมีส่วนใหญ่เนี่ยเนื่องจากหลักสูตรมันสองวันถูกไหมครับ
ค่ะกลยุทธ์รู้ไวทันเกม
จริงๆผมผมผมก็พยายามที่จะเอาทุกอย่างเนี่ยสิ่งที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยให้กับนักลงทุนแต่บางครั้งอาจจะหลงหลงลืมลืมไปบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าท่านไหนเรียนแล้วเกิดสะกิดใจอยากจะถามเรื่องอะไรก็ถามได้เลยในคลาสครับ
อ๋อได้ได้กลยุทธ์เห็นคุณธิติเปิดคลาสด่วนตามเสียงเรียกร้องมาเสาร์อาทิตย์นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับสำหรับคนที่สนใจนะครับแล้วก็อยากจะเรียนในหลักสูตรเล่นหุ้นรู้ไวทันเกมนะครับหรือเล่นหุ้นอย่างเซียนด้วยกราฟเทคนิคนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ก่อนสิ้นสิ้นปีแล้วก็มีเปิดคลาสนะครับในเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ
ค่ะ เสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะคะก่อนวันวันคริสต์มาสพอดีเลยนะคุณไม่ไป ไปเที่ยวเลยนะ
ใช่ครับก็คือ
ทำมาหากินอย่างเดียวเลยนะ
คือคนอื่นเขาไปเที่ยวกันเรามาลงทุนกัน
โอ้คุณธิตินี่สุดยอดจริงๆนะคะคุณผู้ฟังไม่หยุดค่ะพร้อมใครสนใจกับเรื่องราวรู้ไวทันเกมในการเลือกหุ้นก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คุณธิติโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด เจ็ด สี่ สอง สาม สี่ และอีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง สี่ เหมือนกันนะคะ
ครับ
โทรไปด่วนนะคะเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าตอนแรกก็จะไม่ทำกันแล้วแต่พอดีเสียงเรียกร้องมากันเยอะนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็
ครับ แต่เป็นคลาสคลาสนี้จะเป็นคลาสเล็กๆนะครับคลาสเล็กๆ
ค่ะ คลาสเล็กๆคือคนที่ไปคลาสนี้จะต้องได้หุ้นจำนวนหนึ่งถูกต้องไหมคะ
แน่นอนเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ
อืมแล้วก็จะได้คุ้มค่าเรียนด้วยนะคะ
ถูกต้องครับตามคอนเซ็ปต์ของการที่เราจัดโครงการนี้ขึ้นมาเรียนเสร็จปุ๊บเอาไปเอาหุ้นไปลงทุนลงทุนเสร็จปุ๊บคืนทุนนั่นคือคอนเซ็ปต์เราครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะเป็นสิ่งที่วัดกันเลยนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมในเรื่องราวของรู้ไวทันเกมกลยุทธ์การลงทุนส่งท้ายปีก่อนขึ้นปีมังกรนะคะในปีหน้านะคะ ก็มาเก็บหุ้นกันในปีนี้ว่าตัวไหนเป็นอย่างไรนะคะกับทางด้านคุณธิตินะคะโทรไปที่เบอร์ศูนย์
ครับ ครับ ครับ
แปด เก้า แปด เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง สี่ นะคะค่ะคุณธิติค่ะก็หมดแล้วนะคะมี Gold Futures ของคุณยังไม่แจ้งมานะคะ
ครับก็ในส่วนของตัวราคาทองคำนะครับเมื่อวานผมให้กลยุทธ์ไว้ค่อนข้างจะสั้นมากนะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอ่อถ้าใครติดตามคือให้ short ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปด ยู เอส ดี นะครับแต่ถ้าเกิดราคาลากขึ้นไปให้
ค่ะ
stop loss นะครับ
ค่ะ
ซึ่งนักลงทุนที่เล่นตามเนี่ยน่าจะถูก stop loss นะครับเพราะว่าราคาลากขึ้นไปทะลุ หนึ่งพัน
หกร้อย
หกร้อยแปด ยู เอส ดี นะครับแต่ถามว่าผมให้ long ไหมยังนะครับเดี๋ยวเราผมจะให้เข้า long หรือเข้าซื้อตอนที่ราคาย่อตัวมากกว่าแต่ว่าก็ให้ระวังนะครับว่ารูปแบบของการปรับตัวขึ้นแบบนี้มันเป็นการปรับตัวขึ้นที่ อาจจะมีโอกาสลงนะครับอาจจะไม่ได้ขึ้นลากไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย อย่างที่หลายๆคนคิดนะครับมันเป็นการขึ้นเพื่ออาจจะลงต่อนั้นให้ระวังแล้วกันนะครับ
ค่ะก็
ถ้าเกิดจะเล่นถ้าจะซื้อให้ปรับโหมดเป็นการซื้อระยะสั้นครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ทองก็หวือหวาพอสมควรขึ้นมาสิบหกเหรียญกันนะคะ
ครับ
ค่ะ ได้ค่ะคุณธิติขอบคุณมากนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ